ใช้ของเก่ามานานอยากเปลี่ยนของใหม่บ้าง จากจอธรรมดาจะมาเปลี่ยนเป็นจอ Android สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนวิทยุจอธรรมดาใน มาสด้าสอง จะมาเป็นจอ Android ดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยครับ อันดับแรกเราก็งัดกิบล็อกออก ด้านซ้าย เสร็จแล้วดึงจากด้านงัดงัดด้านด้านหลังออกมา ดึงงัดออกมาตรงๆก่อน แล้วค่อยดึงถอยหลังมาอีกทีนึง อย่าดึงมาตรงด้านหน้านู้นอ่ะ อย่าดึงตรงนะ มันจะหัก ด้านบนนั้นดึงไม่ได้เดี๋ยวหัก อ่า ดึงแล้วจะแยงออกมา มันจะมีกิฟล็อกเลื่อนมาด้านหลัง เสร็จแล้วก็ไปถอดข้างซ้ายอีกอันหนึ่ง ก็กิฟล็อกเหมือนกัน งัดด้านด้านโค้งๆอ่ะ ด้านด้านขวามือ งัดออกก่อน งัดออกมาตรงๆก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยดึงถอยหลัง ดึงเข้าหาตัว เนี่ย ดึงตรงๆ แล้วก็ดึงถอยหลัง เสร็จแล้วก็มาถอดตัวลิ้นชักเกะ ถอดออก มันจะมีสายลังก็ปลดสายลังออก แล้วก็ดึง ดึงออกได้เลย อันเกะนี่ถอดไม่ยาก เสร็จแล้วก็มาถอดหัวเกียร์ออกหมุนออก รถผมจะเป็นเกียร์ธรรมดานะ เกียร์เมนนวล ถอดออก ถอดหัวเกียร์เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราก็งัดฝาขึ้นมา งัดขึ้นมาตรงๆเลย มันไม่มีน็อตล็อก จึ๊บมันก็จะหลุด จากนั้นก็ ถอดน็อต เบอร์เบอร์แปดน็อตยึดยึดตัววิทยุอ่ะจะมีอยู่ตัวเดียว มองทะแยงขึ้นไปฮะจากซ้ายมองขึ้นไปด้านบน เป็นน็อตเบอร์แปด หัวเบอร์แปดแต่ตัวเบอร์สิบ ไอจะมีน็อต ประแจดาวหัวหัวประแจดาวอ่ะ จะมีอยู่สี่ตัวยึดวิทยุอยู่สองตัวยึดตัวข้างนี่สองตัวข้างละตัว ถอดออก นี่นะครับน็อตเบอร์แปดเอ้ยน็อตประแจดาวไม่ใช่น็อตเบอร์แปด น็อตประแจดาวตัวนี้จะยึดวิทยุ จะมีด้านข้างนู่นข้างละตัวอันนี้อีกข้าง อันนี้ตัวยึด วิทยุ ที่แรกผมว่าจะไม่ถอดด้านข้างนะเพราะว่ามันถอดวิทยุออกได้ แต่ตอนเนี้ยพอทำวิทยุแล้วเวลาร้อยสายมันยาก ก็เลยมาถอดไอ้ตัวโครงออกทีหลัง พอวิทยุเสร็จ ออกเสร็จก็ปลดสายล็อกข้างหลังออกเลยครับ อันนี้ปลดยากหน่อย เพราะผมไม่ค่อยได้ถอดไม่ได้ไม่เคยถอดเลยดีกว่าเพิ่งจะมาถอดเนี่ย ใช้เวลานิดนึง ถอดยากอยู่ แล้วพยายามจะถอด กลัวกลัวเดือยมันจะหักกลัว กลัวสายหลุดก็กลัว เพราะว่าไม่เคยถอดว่าไอ้ตัวล็อกมันอยู่ตรงไหนมองคอยมองคอยงัดนิดๆโอเคถอดได้แล้วครับ ส่วนตัวจอไอ้จอ Android อ่ะผมจะต่อสายด้านหลังเครื่องไว้เลยนะ ผมจะไม่ไม่ไม่ไปจำกับตัว ของตัวรถก่อน เพราะผมดูว่ามันถ้าเกิดเราต่อผิดน่ะมันจะลำบาก กูไปทำให้ไอ้ตัว ตัวเดือยแจ็คมันจะหักถ้าเราเสียบผิดนะ เพราะแจ็คไฟมันตัวเล็กๆด้วย ก็เลยต่อกับหลังเครื่องก่อน แล้วก็ค่อยไปจ้ำกับของตัวรถทีหลัง มันก็ไม่ช้านะมันก็ไวอยู่ แล้วผมต่ออย่างอื่นไว้เสร็จหมดแล้วแค่จ้ำใส่อย่างเดียว ใช้เวลานิดนึงสำหรับมือใหม่ แต่ แต่มันก็ต่อไม่ยากหรอก มี ไม่กี่เส้นอ่ะก็จำจำจำเพราะว่าเป็นสายเป็นแจ็ค สำเร็จมาอยู่แล้วตรงรุ่น โอเคเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันเลย อันดับแรกเราก็มาเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อน พอเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ ต้องลงชื่อเข้าใช้ Google YouTube Play Store ทำเหมือนเราใช้โทรศัพท์ พอตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ได้ คือมันต้องรอสักพักนึง เวลาเราตั้ง มันจะรอนานนิดนึงเพราะว่าเครื่องมันใหม่ พอเราตั้งอะไรได้แล้วเดี๋ยวมันก็
ทำเสร็จแล้วก็
เรียบร้อย
เอากระเตียงตัดใส่ถ้วยไว้
อันนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ใช้ งานได้ปกติเสียงดี
แล้วครับ เสร็จแล้วก็ไปหั่นเป็นท่อนๆ
การเปลี่ยนวิทยุวันนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป <laughs>